1 เมษายน 2024 ครับ สวนยางที่คุณปู่ผม เป็นมรดกของป้าเนาะ ก็ ล้มยางนะครับ เพราะว่าหมดสภาพแล้วนะ ปลูกมา 40 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาโค่นปลูกใหม่นะครับ แล้วก็มีแพลนว่า จะปลูกทุเรียนนะครับ อาจจะเป็นป่าสวนผสมอะไรแบบนี้ด้วย วันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับของการเข้างานล้มต้นยาง ขายไม้ยางปรับดินนะครับ แล้วก็ขุดสระเจาะบาดาล เตรียมปลูกต้นไม้ต่อไปครับผม พื้นที่ทั้งหมด 55 ไร่ พื้นที่ราบประมาณ 20% ที่เหลือเป็นพื้นที่ชัน ตอนนี้เป็นแค่ทางเข้านะครับ เริ่มต้นเท่านั้นก็ ประมาณนี้และโล่งๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับทั้งภูเขาทั้งหมดเป็น มรดก นะครับ ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นทั้งหมดเลยนะครับ 55 ไร่ก็ไม่ได้เยอะอะไร ตรงนี้จะเป็นหุบนะครับ แล้วก็คนงานเขาก็มาตั้งแคมป์กันตรงนี้ เพราะว่าเป็นสวนที่มันน่าจะร่มที่สุดนะครับ แล้วก็อยู่เข้ามาข้างใน ซึ่งข้างหลังที่เป็น backdrop ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นเชิงเขาละขึ้นไป น่าจะมีสระน้ำอะไรตรงนี้ อนาคตขุดนี่เขาก็มาทำแคมป์เป็น camp car ของจริงเลยนะ ตรงนี้นะครับ camp car ของแท้ ตากผ้าคงจะนอนอยู่ที่นี่แหละ เพราะว่าใช้เวลา 2-3 เดือนกว่าจะเคลียร์ เขียวๆที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ จนเป็นพื้นที่ดินล้วนๆเพื่อเตรียมปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับ เขามีดักนกมีที่พักมีอะไรของเขานะเยอะแยะมากมายเลย ก็ บางต้นเนี่ยเขายังจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะต้นมันใหญ่เนาะอีกอย่างหนึ่งคือน่าจะเป็นแนวร่มนะครับ ไว้บังแดดบังอะไรเวลา ทำแคมป์กัน แล้วก็อาจจะผูกที่ตากผ้าผูกเปลนอนอะไรแบบนี้เพราะเขาจะพักกันตรงนี้นะครับ
ไม่รู้บริษัทเอาต้นไม้ใหญ่จริง
2 เมษายนนะครับ 2024 ตอนนี้ก็เคลียร์ส่วนตรงนี้ไปเมื่อวานยังรกมืดอยู่เลยเนาะ ตอนนี้เขาล้มมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะ ตัดซอยต้นไม้นะครับ ออกเป็นท่อนๆ เพื่อรอขนย้ายอีกนะครับ นี่ก็รถกำลัง ล้มต้นยางอยู่นะ ส่วนฝั่งนี้ก็ จะเป็นรากไม้นะครับ
ไม้สูง
6 เมษายน 2024 ครับ วันนี้เป็นสัปดาห์แรกนะครับ ประมาณวันที่ 5 วันที่ 6 ของการเข้าเคลียร์ต้นยางในสวนนะครับ ก็ที่ราบตรงนี้ ล้มไปเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็รอที่จะ เก็บขึ้นรถนะครับ แนวข้างบนตรงนั้นที่เห็นเนี่ย ต่อไปก็จะเกลี้ยงเลยนะครับ จะทำเป็น สวนปลูกต้นไม้อื่นนะครับ เพราะว่ายางนี้หมดสภาพแล้ว ปลูกมา 40 กว่าปีนะครับ ไม่ให้น้ำยางแล้ว
ไม่ถึงนะนี่กำลังอยู่เดินขึ้นไปอีกไม่กี่แถวนี้มันจะถึงยอดเลย
10 เมษายน 2024 ครับ ผมอยู่ในสวน ยางนะครับของ ที่บ้านนะครับ แล้วก็เขาล้มยางไปได้เยอะแล้วนะ เป็นหุบเขาช่องว่างแบบนี้ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนไหล่เขานะครับ ซึ่งข้างบนนี้ก็ใช้ที่ดินของที่บ้านหมดเลยนะครับ เป็นหุบรูปตัว U ตัว V นะ นี่เขาก็ล้ม เดี๋ยวเขาจะล้มลามขึ้นไปเรื่อยๆถึงข้างบนนะ 50 กว่าไร่นะ 55 ไร่ 57 ไร่ประมาณนั้น เป็นหุบรูปตัว V นะครับ ลงมาอย่างนี้ มันจะเป็นร่องน้ำนะครับตรงนี้รกๆ
ไม่ได้หยุดพักเลยนะ
เป็นร่องตัววีลงไปข้างล่างแบบนี้
ใหม่สวยนะ
16 เมษายน 2024 ครับ ความคืบหน้าในการล้มไม้ก็ทำไปได้ประมาณ 40-45% ได้นะครับ ในพื้นที่ราบนี่ทำไปเกือบหมดแล้ว เหลือพื้นที่ชันนะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็มีการตัดท่อน แยกขนาด แล้วก็คนงานก็มีการตัดเลื่อยซอยเป็นชิ้นๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ อยู่บริเวณกึ่งกลางของหุบเขาพอดีข้างหน้านะครับ จะเป็นร่องเหมือนร่องตัว V ซึ่งอนาคตจะเป็นสระน้ำนะครับ ขุดพื้นที่สระประมาณ 4-5 ไร่ โดยประมาณความลึกราวๆ 10 เมตร 15 เมตร ประมาณนั้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นแล้วแสงก็เลยส่องไปทางนู้นนะครับ ตอนนี้ก็เดินขึ้นมา high ground นะครับ ที่สูงขึ้นมาหน่อยนึงประมาณ น่าจะประมาณสัก 50-60 เมตรจากพื้นนะครับ แล้วก็ เป็นแนวที่เขาทำไว้สำหรับลำเลียงของนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝั่งทิศตะวันตกของที่ดินนะครับ ตะวันออกอยู่ฝั่งนู้น แล้วตอนนี้เป็นตอนบ่ายตอนเย็นแล้ว แสงแดดจากตะวันตกก็เลยสาดไปทางตะวันออกนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ กะว่าจะเป็น สระน้ำนะครับ อยู่ตรงกลางเลยตรงหุบเขาเลย นะครับ แล้วก็ทางเข้าก็ทางนู้นนะครับ
มันไม่รู้กี่เมตรถ้าเรามีตัววัดได้มันก็จะดีไง
หมายถึงจากขั้นนี้
สมมติว่าเวลาถ้าปลูก
ลงมาถึงข้างล่าง
ถ้าเราปลูก
อ๋อ โอ้โคตรดีเลย มันติดกันสองต้น มันเลยไม่ลง ไปละไปละไปละอีกนิดนึงอีกนิดอีกทีนึง เอื้อ ไปแล้วครับยังครับมันไปติดกับอีกต้นหนึ่ง อีกทีนึงอีกทีนึง ยังครับ ดื้อมากดื้อมากอันนี้ ปืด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  ไปเร็ว ไปเร็ว ขุดลากอีกทีไหม ใกล้แล้ว ใกล้แล้วโอ้ยเปี้ยละ เปี้ยละเปี้ยละ อีกทีนึง มันโดนอีกต้นประคองมันก็เลยไม่ลง ยืดสุดแขนเลย เออ โอ้ yeah 17 เมษายน 2024 ครับ ฝั่งนู้นก็เปิดขึ้นไปได้เยอะแล้วเนาะ เกือบถึงข้างบนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหุบกว้างๆ ส่วนฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ ผมยืนอยู่ก็ เป็นส่วนที่ติดกับที่ดินอีกเจ้าหนึ่งนะครับ สังเกตดูยางสูงๆนี่คือของผมเนาะ ส่วนที่เตี้ยๆนี่คือของอีกสวนนะครับ ก็จะเป็นแนวเขตตะเข็บที่ดิน ตอนนี้คนงานกำลังซอยไม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะล้มขึ้นไปถึงข้างบนนู้นเลย หมดเลยนะครับ กว้าง 50 กว่าไร่ 55 ไร่ 57 ไร่ประมาณนั้นครับ ต่อไปก็จะเป็นบึงอยู่ตรงกลางนะครับ ข้างล่าง แล้วก็จะปลูกต้นไม้อื่นครับผม ตรงนี้นะครับ จะเป็นถนนทางเข้า ขนานกันไป แล้วก็เลาะไปที่ดินอื่นนะครับ เป็นเขตที่ดินของผมอยู่เนาะ ตรงนี้ก็จะมาครับ จะต่อไปก็จะถนนเข้ามาทางนี้แล้ว ตรงนี้จะเป็น ลานคัดแยก แล้วก็เป็นอาคารที่พักนะครับ ส่วนตรงนี้ ยาวไปถึงตรงนี้เลย จะเป็นสระน้ำประมาณ 5 ไร่กว่านะครับ ขุดเป็นสระน้ำแล้วก็ที่ดินก็จะเป็นลักษณะหุบตัว V หรือตัว U ลงมาแบบนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะ หมดเลยนะครับ อ้อมมาถึงนี่เลยครับ ถึงที่ผมยืนอยู่ ลงไปถึงนู่นเลยครับผม ตะกี้มีฟ้าผ่าด้วยครับ เป็นเส้นเลยเหมือนไททันชิฟเตอร์เลย ตรงนี้ น่าจะเป็นบึงนะครับ อนาคตแถวๆนี้ลง มันเป็นหุบที่ต่ำพอดี แล้วก็ข้างบนตรงนี้จะเป็น ที่พัก นะครับ ทั้งหมดเลย แหม เป็นที่ train sniper ได้ดีเลยนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ไม่ใช่สิฝั่งทิศตะวันออกเพราะตะวันตกของฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งตะวันออกนะครับแสงฝั่งตะวันตกก็เลยจะสาดมาตอนนี้ จะเกือบขึ้นไปสูงสุดตรงถึงสันเขาข้างบนแล้วนะครับฝั่ง ขวามือถ้าเข้ามาแต่จะเป็นซ้ายมือถ้าเกิดเราอยู่แล้วเรามองออกไป ข้างล่างตรงที่มีรถบรรทุกจอดตรงนั้น อนาคตอาจจะเป็นถนนแล้วก็จะเป็นที่พักนะครับรวมถึงที่เป็นดำๆตรงนั้นด้วยเนาะ อาจจะเป็นลานพักรถนะครับที่จอดรถ เป็นอาคารที่พักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นถนนเข้ามา ตรงนี้นะครับเป็นหุบเข้าไป20 เมษายน 2024 ครับ ตอนนี้งานล้มต้นไม้นะครับในที่ดิน 55 หรือ 57 ไร่เนี่ย ก็ทำไปได้ประมาณ 70% แล้วนะครับ ยังคงมีแนวด้านบนนะครับที่เป็นป่าอยู่ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเดินขึ้นไปบนยอดนู่นนะครับ ข้างบนนู้นเลย ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว จากตรงนั้นนะครับที่เป็นรถกระบะจอดอยู่ นี่เป็นฝั่งตะวันออกนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นทางเข้ามา จากหน้าถนนใหญ่ แล้วก็นี่เป็นฝั่งตะวันตกครับผม บริเวณตรงนี้น่าจะเป็นบึงเก็บน้ำนะครับ ตรงกลางนะเนาะประมาณ5ไร่ได้นะ แล้วก็ข้างบนก็เป็นทุเรียนครับ ก็อนาคตคิดว่าจะทำ เป็น เอาลุกไว้นะครับ หรือว่าเป็น ไฟเอาลุกนะครับหอสังเกตการไฟ อยู่ข้างบนนี่แหละสูงๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมุมที่มองลงมาข้างล่างนะครับ แคมป์คนงานน่าจะอยู่บริเวณตรงนั้นได้ วันที่ 20 เมษายน 2024 ครับ ตอนนี้ 4:37 ผมอยู่ในที่ดินของ คุณปู่นะครับของอากงก็ ข้างล่างเขากำลังเคลียร์ ที่อยู่นะครับ เมื่อก่อนเคยเป็น ป่ายาง 50 กว่าไร่นะครับ ก็เป็นมรดก มาจากคุณปู่ผมมาถึงพ่อนะครับ มาถึงป้าป๊าแล้วก็ปัจจุบัน ยาง มันหมดสภาพแล้วนะครับ ก็เลยต้องเคลียร์ล้มยางเพื่อจะทำอย่างอื่นต่อ อนาคตทั้งหมดนี้ก็จะเป็น แปลงปลูก พืชอื่นนะครับ ข้างบนนู่นตะกี้ผมขึ้นไปเนาะบนนู้นนะครับ เห็นไหม ตรงนั้นนะครับ เป็นทางขึ้นไปซึ่ง ผมอาจจะทำเป็นหอคอยสูงสัก 7-8 เมตรนะครับ ไว้ สำหรับสังเกตการณ์ข้างบน เป็นที่พักด้วยนะครับ ที่พักของผมเองนี่แหละ เวลามาที่นี่นะ แล้วก็สังเกตการณ์ได้รอบเลยในป่าบนเขาข้ามไปฝั่งนู้นนะขณะผมยืนไม่ได้สูงสุดนะครับ ตรงนี้ ยังมองเห็นไปไกลมากเลย ถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วเป็นหอคอยสูงขึ้นไปอีกนะแจ๋วเลย เดินขึ้นไปตะกี้เหงื่อท่วมนะครับ ที่ดินอันกว้างไกล 50 กว่าไร่ อนาคตจะเป็นยังไงก็คอยมาดูกัน ตอนนี้ปี 2024 รอดูปี 2030 นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ประมาณปี 2572 73 ประมาณนั้นนะครับ ว่าตรงนี้จะเป็นยังไง ข้างล่างตรงนั้นจะเป็นบ่อน้ำนะครับ ต่อไป เก็บกับน้ำเอาไว้ใช้งาน ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างแล้ว ลงไปนู่นเลยนะครับ นู่นเลยนะครับ นู่นตรงนู้นนะ ผมจะไป ที่ดินก็จะเป็นลักษณะเป็นภูเขาคล้ายๆรูปตัว U นะครับ เป็นหุบเข้าไปแล้วก็เป็นร่องตรงกลาง ตัว U ตัว V อะเนาะ แล้วก็ บริเวณตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ผมวางแผนไว้ว่าจะทำเป็นที่กักเก็บน้ำ คือขุดเป็นสระเป็นบ่อนะครับ ใหญ่ๆเลย ประมาณ 4-5 ไร่ได้ ลึกประมาณ 7 เมตรนะครับ เป็นแหล่งน้ำที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้ามองจากข้างบนก็คงจะ ดูดีไม่ใช่เล่นเหมือนกันเนาะ ถ้าเคลียร์หมดนะครับ ก็จะมีที่พักอยู่ข้างบน ที่พักแบบ หมายถึงเวลาผมมาที่นี่แล้วก็ มานั่งดูคนงานทำงานอะไรอย่างเงี้ย มาตรวจงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่เป็นบ้านหรือว่ามานอนอะไรที่นี่สักขนาดนั้นนะ แผนวางไว้ว่าจะทำเป็น Outlook นะครับ ก็คือเป็นหอคอยสูง 7-8 เมตร เป็นโครงเหล็ก แล้วก็เป็นหน้าต่าง4ด้านเลย คล้ายๆเป็นหอสังเกตการณ์ไฟป่าในอเมริกาประมาณนั้นนะครับ คิดว่าอยู่ข้างบนแล้วแล้วเป็นหอสูงขึ้นไปอีก น่าจะเป็นอะไรที่ สวยมากๆเหมือนกันนะครับ วางอยู่ฝั่งทิศตะวันออก พอตะวันตกมันก็จะส่องมานะครับ อาจจะเห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ สวยๆเลย ตอนนี้ผมยืนอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของหุบเขานะครับ ซึ่งอนาคตก็คิดว่าน่าจะเป็นแหล่งเก็บน้ำ เป็นบึง เป็นสระน้ำนะครับ ใหญ่ประมาณ 4-5 ไร่ ลึกประมาณ 5-7 เมตร เป็นแหล่งเก็บน้ำที่นี่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าซ้ายขวามันกว้างแค่ไหน ยาวแค่ไหนนะครับ ที่รู้ก็คือเพราะว่า มันจำเป็นต้องใช้น้ำเพื่อเพาะปลูกนะครับ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คด้วย คือมองจากเครื่องบินหรือที่สูงจะเห็นว่าเป็นสระเลยนะครับ ไม่รู้น้ำจะเป็นสีฟ้าไหม แล้วก็ที่ที่ผมยืนตรงนี้ไปถึงฝั่งนู้นไม่รู้จะเป็นถนน เป็นแคมป์คนงานเนี่ยกะว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เมื่อหันหน้าออกนะ แต่ถ้าหันหน้าเข้าจะอยู่ขวามือนะครับ ใกล้ๆทางเข้าเลย ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็ไม่รู้ อาจจะปลูกเพาะปลูกหรืออาจจะเป็นลานคัดแยกอะไรแบบเนี้ย ที่อยู่ตรงข้ามกับแคมป์คนงานนะครับ แล้วก็ ข้างบนนี้ก็เป็นหุบ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ่อน้ำเป็นถนนเป็นอะไรเงี้ยรอบบ่อน้ำนะครับ อนาคต 3 ปี 5 ปี 7 ปีจากนี้ 10 ปีจากนี้มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือ เมษายน 2024 นะครับผม ผมยืนอยู่ฝั่งตะวันตกของพื้นที่นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นส่วนที่เขาทำงานอยู่ ลึกเข้าไปอีก100 กว่าเมตรนะครับ ก็ยังเป็นเขตที่ดิน แล้วก็วกขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็แถบนี้ก็เป็นของผมทั้งหมดเลย ของที่บ้านนะครับทั้งหมดเลย ด้านนี้ อาจจะเป็น พื้นที่พักคอย ที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หุบตรงนั้นจะเป็นพื้นที่เก็บน้ำ ข้างบนนู้นก็จะเป็น พื้นที่เพาะปลูก ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็น ลานหรือว่าที่จอดรถแล้วก็เป็นที่พักคนงานครับ ผมอยู่ฝั่งตะวันตกนะครับ ของพื้นที่เนาะตรงนี้นะครับ ข้างบน แล้วก็มองลงไปที่หุบข้างล่างนะครับ ยังไม่ถึงขั้นสูงนะ ฝั่งตะวันตกนี้เขาทำไปได้ไม่เยอะนะครับ เขาไปทำฝั่งตะวันออกก่อน นู่นตรงนู้นนะครับ ที่ผมขึ้นไปตะกี้ สูงกว่านะครับ แล้วก็คิดว่า outpost outlook น่าจะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ หอคอย ถ้าได้ทำนะ เพราะว่าใช้โครงสร้างเหล็กเทฐานคอนกรีต แล้วก็สูง 8 เมตร หลังคากระจกรอบด้านเลยทำให้มองเห็นรอบๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้เงินกี่แสน 5-6 แสนมั้งตั้งไว้นะครับ อย่างน้อยๆ หน้าตาเป็นยังไง ก็คิดว่าจะเป็น 7x7 นะครับ พื้นที่ข้างใน ข้างนอกอาจจะมีอีก 2 ก็เป็น 10x10 เมตรอะ โดยประมาณ โดยคร่าวๆนะครับ ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้างบไม่พอ ต้องทำอย่างอื่นจำเป็นก็อาจจะไม่ได้ทำนะครับผม